สวัสดีค่ะ สวัสดีปากช่องค่ะมื้อนี้วรินญาพาลุยพาพี่น้องมาเที่ยวปากช่องเด้อค่ะ พาสิพาพี่น้องไปชมสวนเพิ่นจ้ามาบ้านพี่สาว สวยเลยจ้ะบรรยากาศดี อืมบรรยากาศรอบบ้านเพิ่นจ้ะพี่น้อง งามงามจ้ะมันผัก ผักเพิ่นก็เต็มไปเบิดเลย พาพี่น้องมาชมสวนเด้อค่ะ มาชมสวน บ้านพี่สาว อยู่อำเภอปากช่องจังหวัดโคราชขึ้นโคราชบ่เนี่ยฮะ
มาเก็บ โคราช
อืม
มาเก็บมะกอก
ป้าดบักกอกน้ำเพิ่นจ้ะ อืม
มีแต่พวงใหญ่ๆ
เออเอาพวงใหญ่ๆไปเฮ็ดน้ำพริกกินเฮาอะ
อืม
พี่เอาเตะ
มันต้องปิดเอา
อุ้ยพี่น้องมึงดูล่ะ
ต้องหาต้องหาอันแก่ๆกัน
พูดอะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่จ้ะ
พี่พี่ ชอบแก่
อืมเอาช่อแก่ๆ
ๆนี่จ้า
แม่นจ้า
ไม่อยากอายใช่ไหมเนี่ย
กอกน้ำ อะไร
เดี๋ยวมาทำกินน้ำแจ่วเลยนะ
ก็เด็ดอยู่นี่ไง
จ้า
พุทธจ้า เฮ้ยพระเอก
เมื่อไหร่ไปไทยบ่คะ นี่ด้วยเหรอถาม
บ้านพี่สาวครับผม
บ้านพี่สาว
นายโยนายโยครับผม
บ้านพี่สาวค่ะทำสไตล์
วัวร้อยกว่าตัวครับถ้าขายตอนนี้ก็เป็นเถ้าแก่ใหญ่เลยแหละแต่ไม่ขายครับ
ทำสไตล์รีสอร์ทจ้านี่ เพิ่นเฮ็ดแบบสไตล์รีสอร์ท
สิ่งที่ตามมาก็สิบล้าน
บรรยากาศรอบบ้านเพิ่นจ้า มาดูธุรกิจใหม่ของพี่สาว ธุรกิจวัวนมจ้า เพิ่นมีเป็นร้อย
พี่มาพี่ เอาสมโอกำลังออกหน่วย
วัวนม อืม โอ้ผักสมโอมงต้นน้อยๆด้วยจ้า ต้นน้อยๆ
อืม หน่วยอันนี้แล้ว
ต้นน้อยๆก็มีหมากบัดนี้ ดินเพิ่นดีเนาะ
ดินงามของเราเป็นดินดำ
ปลูกผสมผสานเด้อจ้านี่เพิ่นบ่ได้ซื้อดอกผักนี่ ชะอมก็มีบักม่วงบักม่วงพุ่น
แต่ว่ามันบ่ทันได้แก่ว่ะ
ใบมะกรูด อันนี้มันอ่อนๆอยู่แต่
อืมเหมือนมันอ่อนๆนะ ที่เด็ดดีบอสนุก เอา
อ๋อเอาเอาเป็นไม้บ่ได้แต่
มันพ้นนี่เลยเนาะ ถ้าแก่ๆมันก็จะเป็นจังซี่
โอ้อันนั้นมันอ่อนอยู่
เอาบ่ ก็นี่ก็ได้เออนี่ๆๆๆ
เออเออพุ่นเด้ทางถึง นั่นแหละ
ใส่บักขามหน่อย แล้วว่าจะใส่เนาะ
ก็ว่าอยู่เลาะนี่
เด็ดยากคือบ่นี่
รีเอาโลด
เด็ดงาเลย
โอ้สะอ่อนหมกกอกน้ำเพิ่นจ้ะ
ดึงให้ได้ดึงดึงบ่ขาด
อืม
เออเนี่ยแบบเนี้ยถึงจะแก่เบิ่งหน่วยบักใหญ่เด้
พอละ เออหน่วยนี่บักไงพุ่นอะ ถ้าสะอ่อนไป
เรื่องนี้มันบ่แก่
เริ่มสิพาพี่น้องไปเบิ่ง หัวนมเด้อจ้ะพุ่น โอ้อยู่ไกลๆเหลียวบ่เห็น
ซูมซูม
ธุรกิจวัวนม
เหยียบผักโอ้ยโหระพา
ป๊าดกับบรรยากาศตะเวนกำลังสิตกดินจ้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งธุรกิจวัวนม
มันเหยียบโหระพาเพิ่นได้
เอ้าหัวละพาเพิ่นโอ้ผักเพิ่นตัวเนี่ย อืมผักเพิ่นก็สิปลูกผสมผสานกันจ้านี่บ้าน
โหระพา
บรรยากาศน่าอยู่มากๆเลยฟางเพิ่นก็สิเอาไว้ให้งัวเพิ่นก็สิซื้อจั่งก็ซื้อเทื่อละเป็นร้อยมัดจ้ากองจึมบึ้มไว้ถ้าให้งัวเพิ่นแม่นเบิดบรรยากาศรอบบ้าน อันนี้หน้าบ้านเพิ่นจ้าพี่น้อง
ให้อันนี้ออกแห้งสีงาม
อันใด
มะนาวโหน
โอ้
มันยังบ่ออกเป็นสีแดงๆมันอัน
อืมเพิ่นก็ปลูกไว้รอบบ้านเบิดตัวละเนาะ
เนี่ย
มะมะม่วงหาวจ้ะ
มะม่วงหาวมะนาวโห
มะนาวโห่อันเปรี้ยวๆอะติโอ้กำลังสิออก
เนี่ยหน่วยกำลังสิออกแดงๆนี่
อืมกำลังเป็นหมาก
กำลังอันนี้เลย
อืม
ถ้าออกแดงจะเป็นเต็ม
เพิ่นเอานี่เฮ็ดรั้วเนาะเอาต้นไม้เฮ็ดรั้วดีแท้วะ
อืม สวย
จ้ะรอบบ้านเพิ่นสวยเลยบรรยากาศดีมากๆ
เออออกจากเมืองมาจากคนอื่น
แกบอกได้สนิทละแก อันนี้พวกยังแก ลงมาเนี่ย
โอ้
น้ำแข็ง
มันรถถือมาเลย
น้ำแข็ง
แกเปรี้ยว
<laughs> เดี๋ยว
หากหลายคนบ่แกนี่เนาะ
ไม่ควรเปรี้ยวกลายเลยมีไม่เดี๋ยวมันก็เครื่องใจ
เหมือนเกิดจอดติดไฟแดง
กลาย
บรรยากาศรอบบ้านเพิ่น
ไม่เปิดคิว
ให้เราเด็กกับแหละ
น่าอยู่มากค่ะ
เฮ้ย
วรินญาพาพี่น้องมาเล่นปากซองเด้อค่ะมื้อนี้
พอรอบปั๊บเปิดหมวก
ปาดครับไม่ได้ไอ้นี่นะจ้า
หัวหงอกกันได้ไหม
มาเที่ยวพักผ่อนไปในตัวจ้ะมาหาพี่สาว
บอกเลยบอกเลย
ตูลิ่ง
มาเบิ่งธุรกิจเพิ่น
เราเป็นเป้าสายตานะตำรวจไม่ได้
เพิ่นก็อยู่ได้จ้ะเพิ่นเป็นเฒ่าแก่หัวนมละ
เห็นไม่ได้เห็นกูโมที่ที่วิ่งไอ้ตัวตายไอ้แล้วแต่พื้นที่หรือวะ
พี่นี่ ไปส่ำนี้ก่อนจ้า